สวัสดีค่ะพี่แจ็ค Phoenix นะคะ วันนี้พี่แจ็คเองอตอนที่พี่แจ็คเข้ามาที่ทำงาน แล้วเวลาพี่ตัดพี่ตัดผมลูกค้ามันปวดที่เบ้าตา แล้วมือพี่ก็ไปลูบอย่างเงี้ยลูบแล้วก็ปิดไว้อย่างเงี้ยแล้วก็หลับตาแล้วก็เอามือกดไปอย่างเงี้ย พี่ว่าครีมบำรุงต่างๆที่พี่บำรุงเอาไว้อะแล้วก็กันนะ แล้วก็บำรุงเอาไว้ตั้งแต่เช้าอ่ะพี่ลูบรู้สึกว่ามันไม่ค่อยมีแล้วอ่ะแล้วก็กันแดดที่พี่ใส่มาหรือมันซึมเข้าไปในหน้าแล้วก็ไม่รู้พี่รู้สึกมันลูบๆไปแล้วแบบเออ มันก็เลยแบบมีเวลาแป๊บหนึ่งก็เอาเนี่ยมาบำรุงอีกรอบหนึ่ง รอบสอง แล้วก็ช่วงนี้หน้าหมองคล้ำนิดนึงนะคะ บุหรี่ บุหรี่วันละสองซองหมองคล้ำนิดนึงนะคะวัยสี่สิบหกสูบบุหรี่จัดมาก ถามว่าเป็นเพราะอะไรถึงสูบบุหรี่จัดขนาดนี้ หลายเรื่องหลายราวเป็นแต่เรื่องของคนอื่นนะคะเรื่องคนอื่นหมดเลย แต่ก็ถือว่าดีขึ้นมา จากทีมงานเนาะจากที่เครียดๆช่วงก่อนพี่เครียดอันนี้ Layer Five นะคะเรื่องของฝ้ากระจุดด่างดำช่วงก่อนทีมงานป่วยสามคน ตอนนี้อยู่ในสายตาของเราแล้วหายสองคน เพิ่งไปโอนเงินทำบุญเขากำลังจะบวชไปคนหนึ่งป่วยไปบวชแล้วก็หาย พนักงาน น้องวาก็หายแล้ว อ่อนล้ากล้ามเนื้อไม่มีแรง น้องเอ็มก็ตาเป็นต้อไอเป็นอะไรนะที่เป็นเม็ดๆเขาเรียกอะไร
เป็นเนื้อเนื้อ
เป็น อะไรอะที่มันขึ้นตา
อ๋อตากุ้งยิงเหรอ
ตากุ้งยิงแล้วก็เป็นตากุ้งยิงแล้วก็สายตาข้างนี้มองที่เป็นตุ๊กกุ้งยิงอะเป็นเยอะมากก็ไม่เห็นละ สายตาก็เป็นภาพซ้อนเลย อันนี้ก็ครีมหมออาร์ตเหลือไม่กี่อันแล้วมั้งเหลือประมาณหกเจ็ดอันในหัวดอ เนี่ยวันหนึ่งที่เป็น ไอเชื้อช้ำช้ำเขียวๆตรงเนี้ยเพราะว่าไปฉีดอันนั้นมานะ ไปฉีดแฟต เส้นเลือดแตก
อ่านะฮะ
นี่ อืม เวลาเหลือปุ๊บนะคะ พี่ทาก้น ทาตรงก้นอ่ะที่มันดำๆอ่ะ เนี่ยสบายเออนั่งนาน
นั่งนั่ง
นี่คือสองตัวแล้วนะ ตัวที่สาม ครีมกันแดด เหลือแป๊บหนึ่งนะคะก็คือระหว่างนี้อย่าไปกระหน่ำใส่กระหน่ำใส่ไม่ได้นะกันแดดอ่ะ คือทุกอย่างต้องรอให้มัน
ซึม
ให้มันซึมก่อนอ่ะให้มันซึมเข้าไปก่อนนะคะ อันนี้หกร้อยเก้าสิบบาท เหลือสามร้อยถ้วนลดราคาตอนนี้นะโปรโมชั่น อันนี้ อันนี้เนี่ยหกร้อยเก้าสิบเช่นกันเหลือสามร้อยสิบบาท อันนี้สี่ร้อยเก้าสิบกันแดดนะ หนึ่งหลอดละร้อยเก้าสิบซื้อสองหลอดร้อยเจ็ดสิบ ซื้อสามอย่างเนี่ยซื้อครบเนี้ย คาดว่าอันเนี้ย เหลือประมาณหกเจ็ดอัน ถ้ามันหมดนี้ก็คือค่าส่งอะเซตเนี้ยสามอันเนี้ยค่าส่งเก้าบาท นี่คือครีมกันแดดไปดูนะบอลสีอะไร อันนี้คือไปฉีดอันนี้มา ไปฉีดหน้า ไม่ให้แก้มมันห้อย เนี่ย บำรุงหน้าแล้วสบายใจเพราะว่า มันล้าแล้วก็มันล้าตาแล้วก็เอามือลูบหน้าอย่างเงี้ยอยู่เคาน์เตอร์แล้วก็ตัดผมไปด้วยแล้วก็ เวลาที่ลูกค้าล้างผมก็เอามือมาลูบหน้าอย่างเงี้ย นั่งอย่างเงี้ยนั่ง อย่างเงี้ยสบายใจเห็นไหมได้ทาแล้วก็สบายใจเอาอีกนิดนึงอ่ะใส่นิดนึงอ่ะกันแดด อืม อืม นิดเดียว อืม มันซึมนะมันไม่ได้ลอยนะ มันเป็นเนื้อแบบเป็นเนื้อฟิล์มบางๆอ่ะซึมเข้าไปแล้วเป็นสีเบสสีเนื้อด้วย อืมโอเค ซื้อสองอันนะ ลดเหลือ ร้อยเจ็ดสิบซื้ออันเดียวร้อยเก้าสิบแต่ถ้าซื้อสามอย่างเนี้ยรอถ้าซื้อสามอย่างเนี้ย ฝ้ากระจุดด่างดำหน้ากระจ่างใสฝ้ากระนี่นะซื้อสามอันเนี้ยกับยากันแดดเนี่ยครีมกันแดดเนี่ย ค่าส่งเก้าบาท หกร้อยเก้าสิบ หกร้อยเก้าสิบลดเหลือสามร้อย ทวน หกร้อยเก้าสิบบาทลดเหลือสามร้อยสิบบาท หกร้อยเก้าสิบลดเหลือร้อยเก้าสิบ ถ้าซื้ออันนี้สองอันก็ลดลงมาเป็นร้อยเจ็ดสิบโอเคนะคะ ของดีนะคะเทียบเท่าเคาน์เตอร์แบรนด์ของไม่ดีไม่ขาย นะคะขอบคุณนะคะดีจริงๆดูนี่
สามอย่างแปดร้อย
โอเค เอามาใกล้ๆได้เลยเนี่ย
ค่อยๆซึม
อืม โอเคเนาะ